คือไอ้ตรงที่มึงต้องไปนี่คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ในบริเวณนี้ แล้วกูเชื่อว่าจะมีอ่า fuck master ข้างบนหัวเอิร์ธ
ไม่มีคนมาลงกับเราด้วย
นี่เอิร์ธเนี่ยเห็นว่ามันเจอโคตรง่ายเลยมึงหาไม่เจอยังไงอ่ะแม่งเป็นแบบ mark โคตรใหญ่เลยกูเจออ่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเจอตีนกูเจอตีนคนด้วยเอิร์ธมาทางนี้เลยไอ้เหี้ยชิบหายละ
ไอ้คนที่มันลงข้างเราตะกี้ไง
ไอ้เหี้ยนอนไปทางนี้ <laughs> เหี้ยตีนเฮาเลิฟตีนคน
เป็นบาเท้าแน่เลย
ทำไมทำไมเอ้ยใช่ค่ะเป๊ะเลยเอิร์ธทางเดียวกันเลย
มีแต่คนรักเขาเลยแถวนี้แหละ
เชี่ยมีมีมี ออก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 เทนว่ะ ไอ้เหี้ยเขาเขาไปทางเดียวกันเขาไปทางเดียวกับเรา
มีแต่คนรักเขาเลยแถวเนี้ยไปด้านหน้ายาวๆเลยวะ
ใช่ใช่แต่มันมีคนมาทางเดียวกับเราอะ
ไม่เป็นไร
คนบ้านเดียวเอ้ยไปดิบๆนะเว้ยดิบๆนะเว้ย
ไม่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 อะฮะฮะ What the fuck เดี๋ยว
ดิบดิบดิบ
ไม่ใช่ไว้มาทาน
ไม่ใช่บัตรเอาไม่ใช่บัตรเอา
ทำไว้กันต่อปะ
ไม่ใช่บัตรเอาแต่เป็นโลบ้ากับออกเทน what
ไม่มีคนด้านหน้าด้วย นี่คนเป็นกี่คนวะเนี่ยแถวเนี้ย
เนี่ยเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
ไอ้
ไอ้เหี้ย
แล้วมันต้องเจอแล้วเหรอหรือยังไง
เจอแล้วอยู่ตรงนี้
ก็คือจบแล้วใช่ไหม
คิดว่า
งั้นก็เราเราเราแยกตัวเลยเดี๋ยวมันดูดูแปลกๆแล้วแต่กิ้งเนี่ย
เออ
ไอ้ สวัสดี
เนี่ย tracking ก็มี
เราเพื่อนมาทายเหี้ย
สวัสดีของเพื่อนบัตรเอา
เออสวัสดีของเพื่อนเรา